ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ก็มาพ้อกันในคลิป เด่น 10 หน่วยบนครับ งวดวันที่ 1 เดือน 10 2565 ครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหมื่นบวกหมื่น ร้อยบวกร้อย บวกหน่วยบนครับ บวกกันเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ x ครับ ก็บวก 2 บวก 2 บวก 1 บวก 2 บวก 1 ครับ เนี่ยครับ สูตรแรกหมื่นบวกหมื่น เนี่ยผมก็บวกไว้แล้วครับนี่ บวกไว้แล้ว บวกไว้แล้ว กับเฮ็ดไปได้หน่อยนึงเลยครับ โทรศัพท์มันตัดครับ ซิมมันเต็ม ก็เฮ็ดเบิ่งอีกครับ มันสิตัดอีกบ่ ก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนพี่น้อง สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ แล้วก็สูตรคือสูตรพี่น้อง เป็นสูตรคำนวณครับ คำนวณหาตัวเลขในงวดต่อไปครับ ก็ให้พี่น้องใช้ดุลพินิจครับ ในการชมในการเบิ่ง เนี่ย พี่น้องถืกใจแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ครับ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อมีสูตรใหม่ๆ ก็พี่น้องก็สิได้ฮู้ครับ เอาครับ บัดนี้มาก็มาเบิ่งสูตรกันครับ สูตรแรกคือสูตรนี้ครับ สูตรนี้ สูตรแรกครับ คือหมื่นบวกหมื่นครับ หมื่นบวกหมื่นบวกร้อยบวกร้อยบวกหน่วยบน นี่ครับ บวกกันได้เท่าใดก็บวก 2 บวก 2 บวก 1 บวก 2 บวก 1 ครับ นี่คือสูตรแรกครับ ผมก็บวกไว้แล้ว ผมก็เฮ็ดไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าคลิปแรกมันตัด ซิมมันเต็ม วันนี้ก็มาเบิ่งสูตรตัดครับ สูตรตัดนี่ครับ สูตรตัดก็คือหมื่นบวกพันบวกร้อย เอ้ย หมื่นบวกพันบวก 9 คงที่ บวกกันได้เท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ x ครับ แล้วก็บวก 1 บวก 1 บวก 1 ครับ ก็สิได้เด่น 4 ตัวครับ นี่ครับ นี่ครับสูตรแรก ก็เริ่มตั้งงวดนี่ครับ เริ่มตั้งงวด รางวัลที่หนึ่งออกที่319 196ครับ เริ่มพร้อมกันแล้วครับนี่ หลักหมื่นครับหลักหมื่นคือหนึ่งหลักพันคือเก้าครับนี่ครับหนึ่งบวกเก้า บวกเก้าคงที่ครับ ก็หนึ่งบวกเก้าก็ได้เก้าได้10ครับ เอาศูนย์ศูนย์บวกเก้าได้เก้าครับ เก้าบวกหนึ่งครับ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับนี่ ก็มาจับมาส้นกันครับนี่ ก็ส้นที่ศูนย์กับสอง งวดต่อมา รางวัลที่หนึ่งออกที่ ครับ361 807ครับ เนี่ยครับ07ก็เข้าที่ศูนย์ครับพี่น้อง ส้นศูนย์กับสองเข้าที่ศูนย์ งวดต่อมาครับ หลักหมื่นคือหกหลักพันคือหนึ่งครับ เนี่ยครับหก บวกหนึ่งบวกเก้าคงที่ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดบวกเก้าได้16เอาหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้าครับ ก็ส้นกันที่ เจ็ดกับเก้าครับ เจ็ดกับเก้า งวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออกที่981 417ครับ17 17ส้นกันเจ็ดกับเก้าเข้าที่เจ็ดครับหลักหน่วยครับ งวดต่อไปครับ แปดหลักหมื่นครับ หลักพันคือหนึ่งครับแปดบวกหนึ่งนี่ครับแปดบวกหนึ่งบวกเก้าคงที่ แปดบวกหนึ่ง ได้เก้าเก้าบวกเก้าเป็น18เอาแปดครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้10เอาศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ ส้นกันที่891แต่ว่างวดนี้บ่มาครับงวดนี้ รางวัลที่หนึ่งออกที่602 405ครับ05บ่เข้าครับ คือผิด แต่ว่าคันจับคู่กันก็เข้าครับเนี่ย05ผิดก็คือผิดครับ ก็งวดต่อไปเลยครับ นี่ครับงวดต่อไป ก็เอา หลักหมื่นคือสองหลัก พันคือศูนย์ครับ บวก9คงที่0 2บวก0ได้2 2บวก9เป็น11เอา1ครับ1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4ครับ กลับมาเมืองเลขเด่นมันส้นกันบ่ครับ ส้นที่1ครับ1 2 3บ่มีมี4นี่ครับ งวดต่อมารางวัลที่1ออกที่436 594ครับ ก็94ครับ ก็เข้าที่4ครับงวดนี้ก็กลับมาเดินคือเก่าครับ ชนเข้าที่4งวดต่อไปครับ หลักหมื่นคือ3หลักพันคือ6 3บวก6บวก9คงที่3บวก6ได้9 9บวก9เป็น18เอา8ครับ8บวก1ได้9 9บวก1เป็น10เอา0 0บวก1ได้1ครับ กลับมามึง เด่นส้นกันบ่ครับ ส้นกัน8 8ส้น8 9บ่มี มี0ครับ1บ่มีครับ งวดนี้ส้น8กับ0ครับ งวดต่อมาครับ รางวัลที่1ออกที่3 3 1 5 8 1 8 3ครับ583ออกที่83ครับ นี่ครับ ส้นกัน8กับ0เข้าที่8ครับพี่น้อง <coughs> งวดต่อไปครับ หลัก หมื่นคือ3หลักพันคือ1 3บวก1บวก9คงที่ครับ3บวก1เป็น4 4บวก9เป็น13เอา3ครับ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นี่ครับ มาเด่นอย่างส้นกันบ่ครับบัดนี้เด่นมาเมืองเด่นส้นกันบ่3ส้น3ครับ ส้น3 4ครับส้น4 5บ่มีมี6ครับ ชนที่6งวดนี้ชนกัน3 4 6ครับ งวดต่อมารางวัลที่1ออกที่929 332ครับ32ก็เข้าที่3ครับ เข้า3หลัก10ครับ งวดต่อไปครับ งวดที่ผ่านมาบางหัน หลักหมื่นคือ2หลักพันคือ9 2บวก9บวก9คงที่2บวก9เป็น11ครับเอา1 1บวก9เป็น10เอา0ครับ0บวก1ได้1ครับ1บวก1ได้2 2บวก1ได้3ครับ นี่ครับ งวดที่ผ่านมาบางหันรางวัลที่1ออกที่943 703ครับ03เด่นส้นกันบ่ครับมาเมืองเด่นส้นกันบ่0นี่ครับส้น0 1บ่มีครับมี2ครับ ส้น2 3บ่มีครับ นี่ครับ ส้น0กับ2ครับเข้าที่0ครับ เข้าที่0หลัก10ครับ เนาะ ก็หลังจากพิษแล้วครับเดินมาละ4งวดครับ บัดนี้มาเมืองงวดสิงวดวันที่1เดือน10 2565ครับ หลักหมื่นคือ4หลักพันคือ3ครับ4บวก3บวก9คงที่ครับ4บวก3เป็น7 7บวก9เป็น16เอา6ครับ6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นี่ครับ บัดนี้ก็มาเมืองเลขเด่นส้นกันบ่6บ่มีครับ มี7ครับ7ส้นกัน8บ่มีครับ มี9ครับ ส้นกัน7กับ9ครับ 7กับ9มาบ่ครับ เนี่ยครับ7กับ9มา10หน่วยบน7เอาหยังมาใส่7ครับ9เอาหยังมาใส่9ครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ มันก็สิมี เด่นอีกชุดหนึ่งมาจับครับพี่น้อง ก็สิมีอยู่ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้มึงงวดคลิปต่อไปครับงวดนี้ฝากเลขเด่นไว้ก่อนครับ โซนกันที่7กับ9ตามสูตรมันก็มาเรื่อยครับ เป็นส้นแล้วก็มาอยู่ครับนี่ บางงวดก็ได้3ตัวบางงวดก็ได้2ตัว เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ ให้พี่น้องใส่ดุลพินิจในการเมืองในการชมครับ ถือใจก็กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้ กันบ่ถือใจก็ผ่านครับพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง อีกแนวทางหนึ่งครับให้พี่น้อง ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ